โลกออนไลน์ชื่นชม กัปตันชมพู่ สปีกอิงลิชอย่างคล่อง การแข่งขันวอลเลย์บอลชาติลีก 2022 ที่เมืองโซเฟียประเทศบัลแกเรียวันที่ 29 มิถุนายน 2565 เกมการแข่งขันวันแรกของสัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 9 ทีมชาติไทยอันดับ 8 ของตารางพบทีมชาติเกาหลีใต้อันดับ 16 บ๊วยของตารางโดยทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะไป 3-0 เซต 25-11 25 22 25-17 โดยเกมนี้กัปตันชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตและหัวหน้าทีมที่ขึ้นนำตำแหน่ง best setter ด้วย 356 คะแนนในศึกเนชั่นลีก 2022 ได้ให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษว่าเธอได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายในโลกออนไลน์ ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะ ก่อนจะตอบคำถามถึงการรับหน้าที่มือเซตต่อจากนุสราต้อมคำนักกีฬารุ่นพี่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมือเซตที่ดีที่สุดของโลกว่า ฉันรู้สึกดีมาก ทุกเกมฉันเล่นด้วยความสุขพวกเรามีเป้าหมายในการเล่นไม่ได้คิดแต่ชัยชนะเท่านั้น เราทำหน้าที่ด้วยทีมเวิร์กและการประสานงานกัน คุณบอกว่าเคยเล่น middle block ใช่ไหม ฉันต้องต่อสู้กับ middle block มากมาย พวกเราซ้อมกันอย่างหนักมันเลยทำให้รู้ว่าเราต้องเล่นกันอย่างไร ก่อนที่ผู้สัมภาษณ์จะกล่าวยอมรับว่ารู้สึกสนุกมากที่ได้ดูพวกคุณในสนามอีกด้วยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับโดมินิกันทีมอันดับ 9 ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 เวลา 17:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25